โอ้แล้ว เอาเรื่องอยู่ หลุดพอดี เรียบร้อยครับชะโดจิบ <laughs> กัดบักเบดนะครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้ประมาณ 2 โลหน่อยๆนะ งัดขึ้นฝั่งหลุดพอดีครับ ฝากผลงานไปด้วย บัตเบดคิงฟ็อกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ตัวนี้สุดยอดมากๆครับ เสียงที่เล้าชะโดได้แบบสุดยอดอะ มาฝากผลงานด้วยครับ ถ่ายรูปกัน